สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบ แล้วนะครับเร็วเนาะโอ้โหวันแป๊บๆเลยนะฮะเพิ่งฝนตกน้ำท่วมมาต้นสัปดาห์วันนี้วันศุกร์กันแล้วนะฮะเตรียมนะฮะว่าใครจะไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็เตรียมร่มเตรียมอุปกรณ์ไว้ด้วยนะครับเรียกว่ามันยังเข้าเทศกาลหรือว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับวันนี้นะครับเรื่องงามยามดีไม่มีแล้วนะฮะช่วงนี้เป็นเดือนที่หาเรื่องงามยามดีแบบจริงๆเจ๋งๆยากนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันแล้วก็เรื่องของอ๋อเรื่องคลิปนะครับสี่ราศีนะฮะผมก็วันนี้ อ่านี่ฮะสี่ราศีนะครับที่ต้องบอกว่า ครึ่งเดือนหลังอ่าเงินเข้างานดีมีโชคมากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกคุณก็ลองไปกดดูนะครับว่าราศีไหนบ้างก็พิมพ์ตามนี้นั่นเองนะครับโอเคเนาะอ่า สี่ราศีครึ่งเดือนหลังงานเข้าเงิน เงินเข้างานดีมีโชคนะครับเนาะ จริงๆนะในช่วงนี้นะครับเอาเลขมงคลก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยว่ากันเรื่องของเลขมงคลครับในวันนี้มีเลขดังนี้นะครับเลขแรกครับคือเลขหนึ่งนะฮะแล้วก็เลขสองเลยนะครับหนึ่ง สองนะครับที่ใช้ได้ก็ใช้ได้ดีนะแล้วก็เลขเจ็ดนะครับแล้วก็เลขสี่ครับเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆในวันนี้คือเลขแปดนะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับวันนี้เรียงระดับหนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะครับสีแรกที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีครับคือสีส้มนะฮะสีต่อมาครับคือสีชมพูนะครับสีต่อมาครับคือสีเหลืองนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับที่ใช้ได้และใช้ได้ดีคือสีเทานะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆหน่อยครับคือสีดำนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ มันมีดาวพุธและดาวราหูผมพูดเสมอนะฮะในช่วงขวบเดือนนี้ว่ามัน spark กันนะครับดาวพุธคือการติดต่อการสื่อสารนะครับแล้วก็ดาวราหูมันเป็นมันไม่ถูกกันนะครับฉะนั้นการสื่อสารไม่มีปัญหานะครับเราจะเห็นนะครับหลายคนในช่วงขวบเดือนนี้นะจะเจอเรื่องการเลื่อนนัดผิดนัดผิดเวลาถูกยกเลิกถูกเท คนคดโกงนะฮะหรือคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแอปนะครับในโทรศัพท์เด้งเสียอินเทอร์เน็ตสัญญาณหายถูกตัดโทรศัพท์เนี่ยแม้การสื่อสารไปเลยนะฮะนี่คือเรื่องราวที่มันจะเจอนะครับในช่วงนี้ก็ต้องเตือนเตือนกันอยู่ว่ามันยังมีไปสักสัปดาห์หนึ่งนะครับฉะนั้นคุณเตรียมความพร้อมนิดนึงนะครับก็ อาจจะมีเหตุปัจจัยเรื่องราวเหล่านี้บ่อยนะครับเดินทางนะครับรถเสีย หรือว่าเดินทางแล้วผิดเวลา เดินทางปกตินะครับครึ่งชั่วโมงกลายเป็นหนึ่งชั่วโมงคือมันจะมีเหตุปัจจัยให้หงุดหงิดกับการนัดหมายหงุดหงิดกับการเดินทางบ่อยเป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้นะครับก็ต้องเตือนนิดนึงแล้วก็นะครับ เออได้พูดถึงเรื่องของการสื่อสารเรื่องการพวกนี้นะฮะโทรศัพท์โทรศัพท์นะครับในช่วงนี้อนาคตเนี่ยเขาบอกว่าโทรศัพท์มันจะไม่มีนะ ก็จะงงกันถูกไหมว่าเราจะใช้ยังไงกันนะครับเราก็มองข้อหนึ่งในยุคปัจจุบันที่เขาคุยกันว่ามันจะมีแว่นตานะฮะใส่แว่นตานี่แหละแล้วมันจะขึ้นที่หน้าเลนส์แว่นตานะครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของคอนแทคเลนส์นะฮะก็ได้นี่หรือว่าบางคนก็ไม่ชอบใส่คอนแทคเลนส์เพราะกลัวนะครับก็จะง่ายๆคือต่อไปยุคต่อไปบางคนจะไม่ถือโทรศัพท์เพราะเขา ผู้ผลิตโทรศัพท์นะครับหรือว่าผู้ที่คิดค้นพวกนี้นะครับในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆเขามองว่าคนเรายุคนี้มันสังคมก้มหน้านะฮะฉะนั้นเขาก็เลยว่าการพูดคุยอะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะหาวิธีที่ทำให้เรานะฮะมองตากันอย่างนี้แหละแต่ว่าเราอาจจะเห็นข้อความเมสเสจนะครับเป็น ไลน์ เป็นอะไรก็ตามนะครับเนี่ยขึ้นมานะจะเป็น WhatsApp เป็นอะไรก็ตามนะครับก็แบบนี้เลยนะมันก็กลายเป็นว่าเราก็เห็นข้อความด้วยแล้วเราก็มองตาคุยกับเพื่อนได้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับก็แล้วแต่ว่าเขาจะคิดค้นอะไรแบบไหนมาแต่เขาจะพยายามไม่ให้เราก้มมองวัตถุใดวัตถุหนึ่งเขาจะให้ตามองตากันแต่ว่าก็ยังปฏิสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องของการคุยกันได้อะไรประมาณนี้นะครับเออจริงๆพูดถึงโทรศัพท์นี่ สมัยก่อนนะ มีนะครับ สมัยก่อนเลยนะผมมีเครื่องนะครับเป็นก็เป็นไม่ใช่ของตัวเองเลยฮะก็เรียกว่าของ คนในบ้านนะฮะเรียกว่ามีโทรศัพท์แบบเป็นตู้ไม่รู้แต่ละคนทันหรือเปล่านะฮะโนเกียนะฮะ ที่มันเหมือนตู้แบบโทรศัพท์จะบอกไงล่ะวิทยุทหารเออแบบนั้นเลยนะฮะเป็นกล่องๆไงหนักๆเดินถือนะฮะโนเกียจำได้ละเออเนี่ยรุ่นนั้นนะครับรุ่นแรกเลยนะแต่ถ้าส่วนตัวนะฮะที่มีเออเพื่อนๆมีโทรศัพท์ส่วนตัวรุ่นไหนยี่ห้อใดนะฮะเครื่องแรกเออเขียนมาคุยกันซิว่าเครื่องแรกนะฮะคือรุ่นไหนนะครับเออที่เป็นโทรศัพท์ของเราเองนะฮะผมจำได้เลยว่าสมัยก่อนมีเพจนะฮะใครที่ใช้เพจกันนะฮะผมผมใช้เพจอะไรหนึ่งหนึ่งสี่สี่นะแพ็คลิงก์แล้วก็เรื่องของโทรศัพท์นี่นึกก่อนทำให้นึกเออนึกอะไรอ้ออีริคสันอีริคสันนะฮะเครื่องแรกผมอีริคสันเป็นกล่องๆนะตัวตู้นะครับแต่ไม่ใช่แบบไอ้รุ่นกระดูกหมูใหญ่ๆนะไม่ไม่ทันนะฮะคือทันแหละแต่ไม่มีตังค์ซื้อนะฮะรุ่นทำงานก็เป็นอีริคสันสักคืบหนึ่งแล้วนะฮะก็ใหญ่ๆหน่อยนะฮะเออเนี่ย เพื่อนๆมีจำโทรศัพท์เครื่องแรกของตัวเองได้หรือเปล่านะฮะในผมยังนึกแล้วก็เออเพิ่งนึกออกนะครับว่าเคยมีนะครับตอนนั้นซื้อหลายหมื่นเนาะจำได้โอ้โหราคานี่เป็น iPhone ช่วงนี้เลยนะฮะเนี่ยสี่ห้าหมื่นประมาณนี้เลยเนี่ยโอ้โหก่อนนี้โอ้โหแพงเนาะว่าไปเนาะเออพอมานึกนะฮะสี่ห้าหมื่นเนี่ยยุคปัจจุบันสี่ห้าหมื่นก็ยังแพงเลยยุคยี่สิบปีก่อนสี่ห้าหมื่นนี่โอ้เป็นแสนเลยเนาะโอ้สมัยก่อนเก็บตังค์ซื้อได้ไงเนี่ย เนี่ยเครื่องแรกของแต่ละคนนะฮะรุ่นไหนกันบ้างเขียนมาคุยกันหน่อยสินะ บางคนก็รุ่นเป็นคนเป็นโนเกียบางคนเป็นโมโตบางคนเป็นอีริคสันอะไรอย่างเงี้ยนะครับของผมอีริคสันนะฮะจำได้ละอ่าดังนั้นใครจำได้หรือเปล่าทวนความจำของตัวเองสิโทรศัพท์เครื่องแรกของเรานะครับรุ่นไหนนะครับ ยี่ห้ออะไรรุ่นไหนอ่าใครจำได้ถือว่ายังไม่หลงลืมนะครับเขียนมาคุยกันบ้างนะฮะอยากรู้เหมือนกันเนาะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูดวงสิบสองราศีกันครับ ชาวราศีมังกรกุมมีครับเริ่มที่มังกรนะครับในวันนี้เป็นมังกรที่พยองเดชพยายามนะครับทำอะไรรีบทำลุยได้เลยครับถ้ามีงานยากๆคุณก็เริ่มทำได้หรือมีภารกิจสำคัญสำคัญลุยได้เลยครับแนวโน้มสำเร็จมีสูงครับมีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือด้วยนะครับดาวพระจันทร์โคจรคู่กับดาวพระเสาร์นะครับจริงๆคู่ดาววันนี้มันเป็นคู่ดาวที่อยู่ไม่ติดบ้านนะฮะหรือว่าไม่ได้อยู่กับที่นะฮะบางทีอาจจะต้องออกไปไหนมาไหนหรือว่ามีเรียกว่าเดินทางปุบปับฉับพลันก็ได้หรือบางทีอาจจะมีนัดหมายอะไรก็ได้นะครับนี่ว่าเป็นคู่ดาวที่เกี่ยวข้องกับการออกนอกสถานที่คู่ดาวที่จะไปเที่ยวก็ได้นะคือมันไปไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ระวังเรื่องการเงินหน่อยเพราะว่าค่าใช้จ่ายวันนี้จะใช้เยอะนะฮะเรื่องของการงานสักนิดนึงนะครับดาวการงานคือดาวพระศุกร์แล้วช่วงนี้ดาวพระศุกร์โคจรเป็น มหาอุดนะครับคำว่ามหาอุดคือมีกำลังวังชาเต็มที่แสดงว่าการงานนะครับมีแนวโน้มที่จะสำเร็จหรือว่ามีคนช่วยเหลือนะครับหรือว่าถ้ามีปัญหาอุปสรรคต่างๆนาเดี๋ยวก็แก้ได้ไม่ต้องกลัวเนาะถ้าคุณเห็นว่าช่วงนี้ยังไม่เห็นหนทางแก้ทางออกเลยเดี๋ยวแก้ได้นะครับใช้เวลานิดนึงก็ได้แต่แนวโน้มมันแก้ได้นะครับนี่เพราะนั้นยืนยันไว้ แล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของ เออวันนี้มันจะป่วนป่วนคนมันจะรำคาญคนนิดนึงนะเพราะนั้นคุณจะจะเบื่อนะครับจะรำคาญใครบางคนสักหน่อยบางทีเขาอาจจะ เรียกว่าพูดไม่เข้าหูนะครับหรือว่าทำตัวไม่เข้าท่าอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยประมาณนี้เนาะโอเคนะครับใจเย็นๆนะวันนี้ใจเย็นๆแล้วกันแล้วก็เรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายต่างๆนานาเดี๋ยวหมุนเงินได้ทันนะครับมันมีดวงที่ต้องซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่เราอยากได้ด้วยนะครับแล้วก็ให้ใจเกี่ยวกับเรื่องของบ้านและครอบครัวก็สูงขึ้นแล้วก็ให้ใจเกี่ยวกับสังคมหรือ พบเจอเพื่อนฝูงหรือไปเที่ยวประมาณนี้ครับช่วงนี้มุมดาวที่เหมือนกับมีภารกิจแหละเนี่ยจะไปไหนไปไหนเนี่ยนะต้องบอกกันมาสิแล้วก็นะครับในช่วงนี้ เรื่องของความรักนะครับมันมีมุมดาวเกี่ยวกับไปเจอแฟนนะใครที่ช่วงนี้แบบ มีคู่มีแฟนนะครับมีนัดหมายกับแฟนไปเจอคนที่เรารักไปคนที่เราชอบไปเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เราผูกพันนะครับฉะนั้นวันนี้ก็มันจะเกี่ยวพันกับคนที่เรารักมากเลยนะหรือคนที่เราผูกพันมากนะครับเดี๋ยวนี้วันนี้เหมาะกับการเจอเขาเหล่านั้นนะครับแล้วก็เรื่องของความรักนะครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดความรักวันนี้ดีนะ ถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวก็เคลียร์ได้แต่ถ้าเรียกว่ารักกันดีมันอาจจะมีเหตุให้แฟนซื้อของให้เราหรือพาเราไปเที่ยวหรือว่า พาเราไปกินอะไรอร่อยๆประมาณนี้นะครับคือวันนี้มีภารกิจเกี่ยวกับแฟนแหละแล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายครับในวันที่ต้องระมัดระวังคือปวดหัวแล้วก็มีเรื่องของไมเกรนแล้วก็ภูมิแพ้ส่วนท่านที่ในวัยสวครับในช่วงนี้เตรียมเรื่องของการจุกเสียดแน่นท้องและยาประจำตัวหรือว่าอย่างน้อยถ้าใครที่มีโรคประจำตัวอะไรก็ตามนะครับมันต้องเตรียมความพร้อมเรื่องของหยูกยานะครับเพราะว่ามันจะมีเหตุให้ป่วยไข้ไม่สบายแบบปุบปับฉับพลันได้นะครับแล้วก็ระวังท้องผูกท้องเสียด้วยนะครับโอเคนะต่อมาครับชาวราศีกุมนะครับผู้ที่เกิดในราศีกุมนะฮะวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานสิ่งใดก็ตามที่ทำนะครับ วันนี้ก็มีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับวันนี้มีเรื่องค่าใช้จ่ายนะเออบางทีมีค่าใช้จ่ายแบบเยอะขึ้นเนาะ เออซื้อนู่นซื้อนี่ซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับหรือว่าต้องไปกินเลี้ยงที่นู่นที่นี่คือมันมีค่าใช้จ่ายนอกบ้านนะออกไปนอกบ้านวันนี้ค่าใช้จ่ายบานเลยถึง มาเผลอซื้อของออนไลน์ด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกค่อนข้างเยอะค่าใช้จ่ายจำเป็นด้วยนะครับยังต้องเตรียมความพร้อมเรื่องค่าใช้จ่ายให้มากๆนะ แล้วก็อะไรที่มันเป็นเงินทองที่มันหาได้ก็เก็บเก็บไว้บ้างนะครับแต่เชื่อว่า คนราศีกุมรู้ว่าต้องอะไรที่ต้องใช้อะไรที่ต้องจ่ายนะครับแต่ท้ายที่สุดมันก็ต้องจ่ายทุกทีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระวังเงินจะช็อตบ้างในช่วงประมาณปลายเดือนนะครับแต่ว่าบอกไว้ล่วงหน้าว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเตรียมความพร้อมเรื่องเงินสำรองด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของความรักนะฮะช่วงนี้คนโสดนะครับก็ดีเป็นพิเศษนะผมว่าระยะนี้การพบเจอใครหรือว่าคุยกับใครหรือจีบกับใครเนี่ยโอกาสจีบติดมีนะฮะฉะนั้นคุณอยากจีบหรืออยากคุยเอาเลยคุยเลยนะครับมีแนวโน้มที่เขาจะตอบรับด้วยหรือว่าสมัย เขาอาจจะเล่นด้วยก็ได้หรือเขาอาจจะคุยด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ต่อมา เรื่องของ คนที่ จะบอกว่ามีแฟนแล้วนะครับในวันนี้ความรักดีครับในการพบเจอพูดคุยแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันหรือว่าปรึกษาหรือต่างๆนานาด้วยกันสิ่งที่ระวังข้อหนึ่งคือแฟนไม่ค่อยมีเวลาให้เรานี่แหละ บางทีแฟนติดเพื่อนบางทีแฟนติดงานบางทีแฟนติดอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่อย่าไปติดคนอื่นแล้วกันแค่นั้นนะครับก็เรายอมทุกอย่างนะฮะจะติดอะไรก็ติดไป เอ่อก็เรียกว่า ความรักความสัมพันธ์น่ะดีแต่ว่าอาจจะมีเหตุให้เจอกันน้อยลงหรือว่ามีเหตุให้มีภารกิจนะครับไม่เราก็เขามากเป็นพิเศษนะเลยกลายเป็นว่าปฏิสัมพันธ์หรือว่าอยู่ใกล้ชิดกันน้อยไปหน่อยนะครับโอเคต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ต้องระมัดระวังข้อหนึ่งเนาะที่ต้องดูแลเลยนะครับหนึ่งกรดไหลย้อนสองนะครับปวดคอนะครับปวดคอปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้ระวังท้องผูกท้องเสียนะครับประอย่างคือช่วงนี้เรียกว่าต่อมทอนซิลอักเสบครับมีเรื่องต่อมทอนซิลอักเสบแล้วก็ ปวดชายโครงประมาณนี้นะครับจุกเสียดแน่นท้องลมกรดแก๊สเยอะจะทานอะไรที่มันเคี้ยวหรือว่าย่อยยากแล้วก็เลือกทานอะไรที่ย่อยง่ายๆนะครับเบาๆพวกแป้งพวกเนื้อสัตว์บ้างนะครับประมาณนี้แหละ แล้วก็ภารกิจการงานนิดนึงนะครับใครที่ มีงานสำคัญอะไรก็ตามนะครับในช่วงวันนี้ก็แนวโน้มนะครับเป็นไปได้ด้วยดีนะครับมันท้ายที่สุดมันจะแก้ปัญหาได้นะครับระวังเรื่องการเดินทางเผื่อเวลาการเดินทางหน่อยเพราะว่ามันจะมีเหตุปัจจัยให้ไปไม่ทันหรือว่ามี คนที่เรานัดเขา ไม่ตรงเวลาอะไรพวกนี้นะครับเราจะหงุดหงิดได้นะครับแล้วก็ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับในช่วงนี้วันนี้ระวังเขาจะป่วยไข้ไม่สบายหรือมีปัญหาเรื่องส่วนตัวอะไรเขานะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะจริงๆนะเรื่องบ้านเรื่องรถแล้วก็เรื่องคนในบ้านเยอะมากเลยแต่เดี๋ยวก็หมุนทันนะเอาจริงผมก็มองว่าคนราศีกุมมันรู้ว่าต้องจ่ายอะไรแล้วก็หาเงินได้ที่ไหนแล้วก็อย่างน้อยจะกู้เงินจากใครอะไรเงี้ยคือหรือจะหาวิธีที่จะหมุนเงินแบบไหนประมาณนี้นะครับโอเคมาดูราศีมีนมากดีกว่านะครับผู้ที่เกิดราศีมีนครับวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีนะฮะดาวนะครับพระจันทร์นะครับเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะ โคจรมาอยู่ในภพลาภะหรือโชคลาภนะครับแปลว่าช่วงนี้นะครับคุณมีโปรเจกต์ใดที่ทำงานหรือส่งงานก็จะสำเร็จได้ด้วยดีมีลูกน้องบริวารคอยช่วยเหลือมีดวงเกี่ยวข้องกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวช่วยเหลือมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานที่มีความคืบหน้าดีขึ้นแต่ว่าช่วงนี้เหนื่อยไหมโคตรเหนื่อยเลยนะเพราะว่าดาวอังคารเป็นเทพแห่งสงครามผมพูดเสมอครับดาวอังคารเป็นดาวแห่งความแบบเหนื่อยเหนื่อยนะแล้วโคจรทับคนราศีมีนอยู่เลยทำให้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับเหนื่อยมากพิเศษช่วงนี้จะมีภารกิจนะครับหน้าที่การงานที่ ที่ค่อนข้างจะทั้งงานแทรกงานด่วนงานตัวเองงานช่วยเหลือคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับเยอะเป็นพิเศษนะทำงานล่วงเวลาประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายที่ปุบปับฉับพลันหรือค่าใช้จ่ายด่วนๆเข้ามาเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายเป็นพิเศษด้วยนะบางทีมันมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับหนี้สินค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการให้หรือใช้กับคนในครอบครัวครับค่าใช้จ่ายช่วงนี้หมุนเยอะนะฮะส่วนใครที่แบบรายรับนะครับวันนี้ก็ยังเป็นวันที่ดีนะฮะมันเป็นวันที่แบบหมุนเข้าหมุนออกพอสมควรเลยสำหรับคนที่มีแบบฟรีแลนซ์บ้างหรือว่าสำหรับคนที่ทำงานแบบประเภทอ่า ยังไงนะ ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือว่าเป็นเจ้านายตัวเองครับหรือว่ามันมีอะไรที่มีเงินพิเศษพิเศษเข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับมุมดาวที่เกี่ยวข้องนะฮะกับเรื่องของเอ่อ จะบอกว่าความรักนะครับที่ต้องระวังคือหนึ่งรักซ้อนนะครับลองระวังมากๆเลย บางทีมันมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือว่าอะไรที่แบบเราไม่ค่อยจะ เขาเรียกอะไรที่มันปกปิดนะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณคุยกับใครนะครับระมัดระวังเรื่องของเอ่อการอยู่ใกล้ชิดกันมากๆนะครับช่วงนี้มันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของหนึ่ง มือที่สามนะครับข้อสองนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันข้อสามช่วงนี้ต่างคนต่างยุ่งๆนะครับหรือภารกิจนะครับส่วนตัวนะครับยุ่งเป็นพิเศษก็เลยกลายเป็นว่าระยะนี้ เราก็ยุ่งแฟนเราก็ยุ่งเลยไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวให้กันเลยทำให้มีปัญหาต่อกันได้นะครับความรักดูเป็นพิเศษสักหน่อยนะครับสุขภาพร่างกายครับในระยะนี้นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับเรื่องแรกครับหนึ่งนะครับกรดไหลย้อนข้อที่สองครับร้อนในครับข้อที่สามคือมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวครับช่วงนี้มีอาการเกี่ยวกับเวียนศีรษะปวดหัวความดันนะครับแล้วก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นดูแลร่างกายเป็นพิเศษด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาครับมาดูบทสรุปบ้างนะครับเรื่องของคนราศีมังกรนะครับวันนี้เสน่ห์คนราศีมังกรเสื้อผ้าครับสีสว่างสดใสเข้าไว้ครับเน้นความสว่างใครที่อยู่ราศีนี้นะครับ ทั้งสีมงคลก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าถ้าไม่มีนะฮะใช้สีมงคลแล้วก็โหงวเฮ้งเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ปากครับวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสใช้ลิปสติกสีโดดเด่นแล้วก็ เรียกว่าใช้หน้ากากสีเป็นมงคลก็ได้นะครับแล้วก็กิจกรรมหน้าที่การงานวันนี้เป็นวันที่ดีนะใครที่แบบตั้งใจจะทำเรื่องสำคัญสำคัญลุยนะครับทำได้นะครับแนวโน้มสำเร็จแล้วก็มีดวงใช้เงินปุบปับฉับพลันหรือว่าเดินทางบางทีนะผมว่าคนราศีมังกรเนี่ยมันมีโอกาสที่จะต้องไปไหนมาไหนกับคนที่เรารู้จักหรือคนที่เรารักนะครับวันนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ต่อมาครับชาวราศีกุมบ้างนะครับผู้ที่เกิดราศีกุมครับวันนี้เสน่ห์ของราศีกุมเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีจะบอกว่า เสื้อผ้านะ เอามีสองแบบครับหนึ่งใช้สีมงคลครับข้อสอง สีเข้มเข้ม เน้นความเข้มนะครับ โทนใดก็ได้ขอให้เข้มๆไว้สีมงคลแบบเข้มๆแต่ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับหรือว่าใช้เครื่องเคาหรือว่าข้าวของบางอย่างนะครับสีเข้มๆก็ได้นะครับแล้วก็ เรื่องของกิจกรรมนะครับหน้าที่การงานโอเคนะมาอย่างนึงนะผมมองว่าคนราศีกุมเนี่ยช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะ ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นวันนี้เพียบเลยนะเฉพาะวันนี้นะครับเยอะเลยแล้วก็เรื่องของการเดินทางระยะสั้นเผื่อเวลาด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ทำอะไรต้องรัดกุมรอบคอบเผื่อเวลาแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับการใช้เงินปุบปับฉับพลันแล้วก็เตรียมแผนสองเป็นเตรียมแผนที่เรียกเตรียมแผนสำรองนะครับเรื่องของการเงินไว้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับราศีต่อมาคือราศีมีนครับวันนี้เสน่ห์ราศีมีนครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีสว่างสดใสครับแล้วก็เรื่องของเอ่อ เรียกว่าโหงวเฮ้งเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาครับทำดวงตาให้เด่นตาคิ้วทรงผมนะครับให้เด่นเป็นพิเศษแล้วก็เรื่องของกิจกรรมหน้าที่การงานสิ่งใดที่ทำนะครับวันนี้พยายามนะฮะรัดกุมรอบคอบนะครับอารมณ์ต้องระวังอารมณ์เพราะว่าช่วงนี้มีคนกวนอารมณ์ให้อารมณ์หงุดหงิดง่ายใช้เงินค่อนข้างเยอะแล้วก็อยู่นี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายแต่ข้อดีคืองานสำเร็จนะครับข้อดีคือผลสำเร็จคืองานยอดเยี่ยมมีคนเชื่อถือ คุยกับผู้ใหญ่หรือว่าขอความช่วยเหลือขอความเมตตาจากใครจะสำเร็จวันนี้แนวโน้มของการเดินทางปุบปับฉับพลันมีแนวโน้มของเรื่องของการช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนมีแนวโน้มของการได้มีลาภปากกินของอร่อยๆมีแนวโน้มเรื่องของการพบเจอคนที่อยากเจอมานานหรือมีงานสังคมมีนั่นเองนะครับโอเคนะฮะครบถ้วนจบนะครับก็ขอบคุณที่ตามนะครับช่วงนี้ใครที่ จะบอกว่านอนหลับฝันดีนะครับใครที่ฟังคลิปนี้กลางคืนแต่ช่วงนี้ฟ้าฝนหรือว่าจะสภาพดินฟ้าอากาศทำให้ป่วยไข้ไม่สบายดูแลร่างกายด้วยนะฮะแล้วก็ท่านที่ฟังคลิปนี้ในวันถัดไปขอให้คิดสิ่งใดทำสิ่งใดครับสำเร็จสมปรารถนาครับลาไปก่อนมีความสุขมากครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ